ไปดูเรื่องของ เดอ บรอยน์บ้างดีกว่า
ครับผม
คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน แล้วก็ถามว่าซิตี้อยากจะเก็บไว้ไหมก็ต้องอยากเก็บแหละแต่ทีนี้เนี่ย
อืม อา
การเปิดใจของเดอ บรอยน์เนี่ยเขาก็บอกว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขากับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะคะ
อืม
คือ มันต้องพูดว่าไงดีอะน่าไม่อยากเปรียบเทียบกับกรณีซาร่านะแต่มันฟังคำสัมภาษณ์ของเดอ
ครับ
บรอยน์แล้วกันคือเดอ
อา
บรอยน์ก็จะหมดสัญญากับแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้นะคะ แล้วเขาก็ออกมาเปิดใจว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บต้นขาเมื่อเดือนกันยายนที่ทำให้ต้องพักยาวมันทำให้การเจรจาของ เขากับสโมสรเนี่ยสัญญาใหม่มันต้องหยุดชะงักไป
ครับ
แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีการเจรจาใหม่เร็วๆนี้แหละ แต่ถ้าหากไม่มีการพูดถึงก็อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาเอง
อืม
นะเดอ บรอยน์เองก็บอกว่าอย่างตอนต้นซีซั่นผมรู้ว่าจะมีการพูดคุยเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยผมเจ็บต้นขาในเกมเบรนท์ฟอร์ด เรื่องสัญญาก็เลยถูกพักเอาไว้ ผมหวังว่าจะร้างสนามไม่นานแต่มันก็กินเวลาไปตั้ง 8-9 สัปดาห์นะ แล้วก็อยากจะกลับมาลงสนามให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆ ก็เลยต้องไว้ทีหลัง
อืม
แต่ผมไม่ได้ยึดติดกับเรื่องอะไรมากนะ ผม happy ดี อยากเล่นฟุตบอลอีกครั้ง เราจะคุยกันแน่ แต่ถ้าไม่มีการคุยกันมันก็เป็นปีสุดท้ายของผม
อืม
ก็ผมแค่อยากเล่นฟุตบอลให้ดี
นักฟุตบอลส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละครับถ้าหากว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะจริงๆขั้นหนึ่งเขาสูงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วเควิน เดอ บรอยน์ก็อาจจะไม่เหมือนกับโมฮาเหม็ดซาลาห์นะ <laughs>
เราอะไม่อยากพูด คือเรารักโมมากนะเราชอบโมซาร่ามากๆเลย
ครับ
แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบ
ผมกำลังบอกว่าโมซาลาห์เขาคล้ายใครรู้ป่ะ ถ้าในมุมชื่อเอเย่นนะผมว่าเขาเหมือนป็อกบาเลย
อ๋อแต่เขาไว้ใจอาบาสมาก
ป็อกบาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาไว้ใจเลมี่อาบาสมาก เป็นเพื่อนซีกันเลยค่ะ
ก็ พวกนี้นักบอลไทยก็มีบางทีแบบปั้นมาจากดินสู่ดาวอ่ะเขาก็เหมือนกับไอ้นี่กัน
ใช่แต่อย่างที่บอกแหละในเรื่องนี้มันต้องมองถอด มันต้องมองในมุมแฟนบอลก็ได้ มองในมุมของ
อืม
ภาพใหญ่ก็ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ว่าไป แต่อย่างเดอะบอยเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่าเขาก็ happy นะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเดี๋ยวมันก็คงจะคุยกันแหละ ถ้าไม่คุยก็เป็นปีสุดท้ายก็เท่านั้น
ครับ
นะคะ ส่วนเรื่องของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเองก็มั่นใจนะคะว่าฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย
อืม
ก็จะไม่จบมือเปล่า ก็เชื่อว่าจะเป็นซีซั่นที่สโมสรเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนทีมกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอะแพ้มา
ครับ
5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ
โหโดนจี้หนักมากเมื่อวาน
ใช่ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ฟอร์มสะดุดต่อเนื่องนานขนาดนี้ในยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเองด้วย
ครับ
คือเมื่อวานนี้เขามีแถลงข่าวก่อนเกม เดี๋ยวคืนนี้จะเจอเฟนูนี่แหละค่ะ
เจอเฟเยนูร์ด
คืนนี้นะคะ ขอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ระบายอารมณ์ให้เต็มที่เลย ใส่เฟยนูร์ดเต็มที่
ไม่น่ามีปัญหานะน่าจะต้องกลับมาชนะได้แล้วอ่ะ
เต็มที่เลย <laughs> เพราะว่าดิฉันกลัวมากเลย
อืม
กลัวกราฟมากลับตัวตอน วันที่1 ธันวามากเลยเจอลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะเป๊ปบอกว่าฤดูกาลนี้เราจะทำเรื่องที่ดีมากๆได้
ครับ
ผมยังไม่ยอมแพ้นะ และสัมผัสได้ว่าเราจะทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมได้นะคะ แล้วก็เราควรจะต้องมีความอดทนสักหน่อยเวลาที่เราแพ้ สิ่งที่ต้องการจากลูกทีมคือพวกเขายังต้องมีความมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่กำลังทำอยู่
อืม
ลองดูสิว่าเรามากันไกลแค่ไหน มันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะป้องกันความสำเร็จของเราที่ทำได้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะ ก็อยากให้ทีมเนี่ยมีความมุ่งมั่นเต็มที่นะคะ การเป็นตัวเราเองยังดีไม่พอ ในทุกวันเราต้องแสดงความให้เห็นถึงความมุ่งมั่นด้วย แล้วก็ออกมาปกป้องเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะ
ครับ
ว่า เนี่ยแบบ
ช่วงนี้ฮาแลนด์ไม่ยิงเลยนะ
ใช่แบบบางคือมาคนมาเหมือนวิจารณ์ว่าฮาแลนด์เนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆสาเหตุที่เราทำประตูได้ไม่เยอะมันไม่ได้เกี่ยวกับฮาแลนด์เลย ถ้าไม่มีฮาแลนด์เราน่าจะมีปัญหามากกว่านี้ด้วยซ้ำ
อืม
เขาจะทำ2-3 ลูกในนัดเดียวได้อีกไม่นานหลังจากนี้แน่นอนให้ความมั่นใจ
ครับ อืม